เก่งอยู่แล้วทำไมต้องมาดูดวงโอ้แค่ keyword นี้ก็อาจจะไปกระแทกใจของ คนเก่งเนาะวันนี้ก็ถือว่าเป็นไกด์นำทางนะคะที่แม่หมอทำไมถึงมาบอกว่าบางคนในเรื่องเกี่ยวกับการดูดวงบางคนก็ไม่เชื่อในเรื่องของการดูดวงเพราะว่าเราก็ ไม่จำเป็นจะต้องดูดวงเราเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องโชคชะตานะคะเราเป็นคนเก่งเรามีทักษะ และเราก็ไม่ได้งมงายนะคะแต่แม่หมอกำลังบอกว่าบางครั้งสิ่งที่เรา ยึดมั่นถือมั่นความมั่นใจความเก่งทักษะที่เรามีแต่บางครั้งเราอาจจะ รู้ว่า ทางเลือกของเรามันมีหลายทางคืออย่างบางคนต้องการอยากจะศึกษาหาความรู้อยากจะทำอะไรพัฒนาเกี่ยวกับชีวิตหรือหน้าที่การงานของคุณคุณก็จะไป search ใน อินเทอร์เน็ตนะคะเพราะว่าอินเทอร์เน็ตตอนนี้มันหลากหลายมีข้อมูลเยอะแยะมากมายให้เรารู้แต่ทำไมแม่หมอถึงมาบอกเรื่องว่าทำไมต้องดูดวง อันนี้ก็คือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะแม่หมอไม่ได้ชักจูงหรือต้องการที่อยากให้คุณมาดูดวงกับแม่หมอแต่ใน ฐานะของการเป็นอาชีพในการดูดวงให้กับผู้คนแม่หมอจะเจอคนเยอะมากมายแต่ก็มีคนที่เก่งคนที่เป็นนักธุรกิจคนที่แบบว่าโอ้โหทุกอย่างดีเลิศประเสริฐศรีแต่เขาก็ยังมาดูดวงนี่ก็คือเป็นอะไรเป็นสิ่งที่แม่หมอบอกว่าทุกคนมีความรู้มีแหล่งในการ search หาข้อมูลมีทางเลือกเยอะแยะมากมายมีสังคมที่ตอบโจทย์แต่บางครั้งเราไม่รู้ว่าจังหวะชีวิต มันจะมาตอนไหนเนี่ยแหละค่ะการดูดวงก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งศาสตร์นะคะแล้วศาสตร์ของแม่หมอเป็นศาสตร์สายพลังงานในการอ่านคนอ่านพลังชีวิตมันก็จะทำให้คุณได้สะท้อนกลับมาในเรื่องเกี่ยวกับการรู้จิตรู้ใจรู้ว่าพลังของเราตอนนี้ควรจะเร่งรีบหรือควรจะรอนี่คือเป็นจังหวะที่คุณจะต้องมาเปิดดวงนะคะและนี่ก็คือเป็นสิ่งที่แม่หมอกำลังจะมาให้คุณได้เห็นกับ คลิปนี้นะคะที่อยากจะมาแบบ เขาเรียกว่าอยากจะมาบอกนะกับความในใจสำหรับคนที่อยู่ในอาชีพนี้นะคะนะ แล้วก็บางคนนะก็อาจจะมีนะในแง่ของการถามนะว่าดูดวงแล้วจะได้อะไรถ้าทุกอย่างมันแบบหาง่ายๆจากออนไลน์ก็ได้ไปดูไลฟ์ฟรีๆก็ได้นะคะออนไลน์มันตอบโจทย์ แต่มันไม่ได้ตอบโจทย์ทุกคนนะคะมันตอบโจทย์เฉพาะใครบางคนหรือบางคนอาจจะดูเพื่อความบันเทิงเพื่อความสนุกเพื่อความหิวใจแต่ในแง่ของการดูเรื่อง คำทำนายที่ส่งผลให้คุณได้เห็นมันอาจจะเป็นการทำนายทั่วไปแต่สำหรับคนที่มี skill มีทักษะมีความรู้บางครั้งเขาก็อยากจะได้ข้อแนะนำอะไรบางอย่างเพื่อให้เขาอะไร เนี่ยเหมือนที่แม่หมอกำลังกรีดไพ่เนี่ยการกรีดไพ่ก็เหมือนกำลังจะบอกกับคุณว่า ในช่วงจังหวะที่เวลาแม่หมอกรีดไพ่แล้วไพ่มีทั้งหมด78ใบเนี่ยหมายถึงว่าแม่หมอกำลังจัดเรียงลำดับความคิดให้คุณนะคะอาจจะไม่ได้ตั้งแต่แบบจัดเรียงตั้งแต่1 2 3 4 5แต่กระบวนการการดูดวงก็คือเป็นการที่จะทำให้คุณได้เรียบเรียงความคิดแล้วก็สะท้อนมองกลับมาที่ตัวเองจากมุมมองที่คุณอาจจะ ไม่เห็นหรือมุมมองที่คุณอาจจะเข้าข้างตัวเองมากเกินไป เวลาที่คนมาดูดวงก็มักจะรู้สึกว้าวรู้สึกเหมือนกับว่าเอ๊ะทำไมถึงรู้ว่าเรากำลังคิดอะไรหรือสถานการณ์ที่เรากำลังเกิดขึ้น มันคือเรื่องนี้นะคะอันนี้ก็คือต้องมาพิสูจน์ดูเองนะคะในการมาจับพลังงานกับแม่หมอละกันนะอ่ะไม่พูดทำเพลงละกันนะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่อยากจะบอกกล่าวบอกเล่านะคะว่าดูดวงมันได้อย่างนี้อย่างนี้จริงไหมนะคะอย่างที่แม่หมอบอกว่ามันก็เป็นแง่ของศาสตร์หนึ่งที่ทำให้คุณได้เรียบเรียงความคิดแล้วก็ช่วยลดการลองผิดลองถูก หรือบางครั้งช่วงจังหวะเนี้ยกำลังอยากจะทำแต่ไพ่อาจจะมาทักมาเตือนว่า ถ้าเกิดดวงของคนที่ขึ้นนะไพ่ก็จะขึ้นดีนะแต่ถ้าเกิดดวงที่แบบไม่เหมาะกับช่วงจังหวะเนี้ยคุณอาจจะต้องรอนิดนึงคุณอย่าไปเร่งรีบไพ่ก็จะมาบอกสะท้อนว่าอย่าเพิ่งรีบนะคะอาจจะได้10 ดาบแบบโอ้โหรีบไปก็เจ็บเลยอะเจ็บหนักด้วยนะคะหรือบางคนอาจจะเป็น4 ดาบหรืออาจจะแบบ2 เหรียญเนี่ยอยากจะลงทุนแต่ก็ต้องระวังเรื่อง เงินลงทุนด้วยนะคะอาจจะยังไม่คล่องตัวในช่วง 2-3 เดือนนี้นะคะเนี่ยคือสิ่งที่แม่หมอกำลังให้เห็นอ่ะตอนนี้ก็เป็นในแง่ของการอธิบายแล้วกันนะคะมาวันนี้ทำไมถึงมาเกริ่นกับเรื่องนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการที่แม่หมอกำลังจะสะท้อนความรู้สึกให้คุณว่าการดูดวงมันมีผลเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะแล้ววันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งคลิปสำหรับคนที่เริ่ม มีความรู้สึกสัมผัสจากพลังงานของแม่หมอแล้วก็พลังงานในการอ่านไพ่ของแม่หมอวันนี้เราจะมาจับสัญญาณแล้วกันนะคะ อาจจะเป็นสัญญาณของใครบางคนที่กำลังอยากรู้สึกว่าอยากจะรู้ว่าเราอะ มีจุดแข็งอะไรในชีวิตของเรานี่ มาดูกันนะคะขอน้อมรับกับคำทำนายนี้เป็นคลิปของคุณก็ขอให้น้อมรับคลิปนี้นะคะแม่หมอจะเปิดไพ่ทั้งหมด4ใบนะคะ มาดู4ใบนี้จะบอกเรื่องราวอะไรนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราขอรวบเก็บนี้ก่อนนะ ทุกการทำคลิปแม่หมอจะทำสดนะคะเพื่อให้คุณได้เห็นกับการเปิดไพ่สดๆเสมือนกับคุณมาดูดวงกับแม่หมอจริงๆนะคะแต่ถ้าเกิดใครอยากจะดูดวงส่วนตัวนะก็ทักมาใน inbox ได้นะคะมาดูกับ4ใบนี้จุดแข็งที่แม่หมอกำลังเรียบเรียงอุ๊ย เหมือนกับว่าจุดแข็งที่2นี้ไพ่ซ้อนกันเพิ่งจะเห็นเหมือนกันนะแสดงว่าจุดที่2เนี่ยไพ่เขาอยากจะให้คุณได้เห็น แนวคิด การแนะนำข้อแนะนำของไพ่ถึง2ชั้นนะคะอ่ะมาดู กับ สิ่งที่เป็นพลังงานจุดแข็งของคุณแม่หมอจะเรียงอย่างนี้ อันนี้คือใบที่1อันนี้คือใบที่2อันนี้คือใบที่3ใบที่4นะคะใบที่1ให้คุณย้อนดูความสำเร็จที่ผ่านมา นี่กำลัง ดูพลังงานของจุดแข็งของคุณนะ ลองดูซิว่า ย้อนดูความสำเร็จที่ผ่านมา ว่าความสำเร็จที่คุณทำได้ดีหรือเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจเนี่ย โดยที่คุณแบบไม่สงสัยเลยอะมันเป็นสปีชีส์มันเป็นความสามารถของคุณจริงๆอะมาดูซิว่าความสามารถนี้ คืออะไร เขาเรียกว่าการที่เราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะเราคงไม่ได้ทำตามสภาวะของคนเขาบอกว่าแต่เราจะมีความรู้สึกนำทางแต่ความรู้สึกแค่นำทางไม่พอใจของเราก็ต้องมุ่งมา่ปรารถนามุ่งมั่นชัดเจนไปสู่หัวใจที่เราอยากจะมีเป้าหมายในชีวิตอัศวินถือถ้วย ก็คือการที่คุณรู้ว่าตอนเนี้ย ความสำเร็จอะมันไม่ได้สำเร็จแค่วันเดียวแต่คุณรู้ว่ากว่าที่จะสำเร็จอะคุณจะต้องไม่เร่งรีบนะเพราะอะไรเพราะอัศวินขี่ม้าม้าไม่ได้ถูกควบไปแบบรวดเร็วแต่ม้ากำลัง นั่งเพื่อที่จะโฟกัสมองว่า อะไรที่เป็นจุดเด่นอะไรที่เป็นจุดแข็งอะไรที่เราถนัดมากที่สุดหรืออะไรที่เรารักปรารถนาที่อยากจะทำเนี่ยแหละค่ะคือคนที่แบบจะทำอะไรสักอย่างนึงให้สำเร็จอ่ะคุณอยากจะทำกับสิ่งที่คุณรู้สึกจริงๆอ่ะสิ่งที่คุณมี passion มีเป้าหมาย มีหัวใจที่แบบต้องการจะเป็นมันจริงๆอ่ะนี่คือเป็นอัศวินถือถ้วยที่คุณมองเห็นอนาคตว่าคุณสามารถที่จะก้าวไปนะคะแล้วก็ไปอย่างแบบไม่ถึงกับช้านะคะแต่คุณไปแบบสม่ำเสมอและมีวินัย แล้วคุณก็ทำตามกับ ความปรารถนาทำตามด้วยหัวใจที่จะไปสู่เป้าหมายจริงๆแม้ว่าอาจจะแบบไม่ราบรื่นแต่คุณก็ยังยืนหยัดแล้วคุณก็ไม่ใช้อารมณ์นะคะเพราะว่าอัศวินถือถ้วยเนี่ยเป็นคนที่แบบไม่ได้ใช้อารมณ์นำทางแต่ถ้วยมันก็เปรียบเสมือนอารมณ์แต่มันเป็นอารมณ์ของคนที่มีสติอ่ะเป็นอารมณ์ของคนที่มีสติแล้วก็รอบคอบไม่ผีผลามจะทำอะไรก็ต้องดูพินิจพิเคราะห์หรือ หาข้อมูลนะคะในการที่จะมาตอบโจทย์กับชีวิตของคุณและนี่ก็คือเป็นสิ่งที่ให้คุณได้เห็นว่าคุณคืออัศวินถือถ้วยมาดูกับ ใบที่2นะคะโอ้โหใบที่2นี่ไพ่ซ้อนมา2ใบเนาะ ถามตัวเองตรงๆว่าฉันทำอะไรได้ดีที่สุด และสิ่งใดที่ฉันทำแล้วรู้สึกมีพลังโอ้โหเหมือนไพ่แบบ ไพ่ ไม่ได้โกหกเลยนะไพ่เหมือนเป็นจิตวิญญาณที่อยากจะบอกคุณนะ มากับ2ข้อเลยเนาะแต่นี่คือหัวข้อที่2คือจุดแข็งของคุณไพ่กำลังให้ถามกลับมาที่ตัวคุณว่า ถามตรงๆเลยว่าคุณทำอะไรได้ดีที่สุดแล้วไพ่ใบนี้ก็คือสิ่งใดที่คุณทำแล้วรู้สึกมีพลังมาดูกับใบนี้ทำอะไรที่ดีที่สุด โอ้โหเขาเรียกว่า ทำด้วย หัวใจที่พร้อมจะดูแลปกป้องไม่ว่าจะเป็นดูแลหัวใจของเราปกป้องความรู้สึกเคารพในจิตใจของเราแล้วก็เคารพกับผู้คนแล้วคุณเป็นคนที่มีหัวใจที่เก่งมีหัวใจที่แกร่งนะคะแล้วก็มีความรู้นะคะแล้วก็ไพ่ของ The Empress เนี่ยเรียกว่า คนที่เข้ามาเนี่ยน่าจะเป็นคนที่ไม่ธรรมดาเนาะเป็นคนที่แบบว่ามีจิตใจที่ฉันจะทำอะไรฉันเอาจริงแน่ๆนะคะแล้วก็คุณก็จะเป็นคนที่ยังพอมีพละกำลังในแง่ของต้นทุนชีวิตนะคะเพราะว่า The Empress เป็นราชินีไงราชินีที่อยู่ใน สวนอันอุดมสมบูรณ์นะคะเป็นแบบผู้หญิงที่มีฐานะก็คือเรียกว่าคุณเป็นคนที่ไม่ใช่แค่มีหัวใจในการที่จะนำสู่เป้าหมายแต่คุณก็มีสภาวะวุฒิภาวะในการที่คุณสามารถที่จะจัดการจัดระเบียบชีวิตของคุณได้ไม่ว่าจะเป็นจัดระเบียบความคิดความรู้สึกดูแล take care คนอื่นสร้างปฏิสัมพันธ์ กับผู้อื่นได้ดีนะคะใครเห็นแล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณเป็นคนน่าเชื่อถือคุณเป็นคนที่แบบว่าดูแบบ เชื่อถือได้น่าเคารพนะคะเพราะว่าเป็นราชินีเนาะแล้วก็ในแง่ของการที่คุณจะทำอะไรคุณรู้แล้วแหละว่าถ้าฉันจะลงทุนทำอะไรหรือฉันจะเรียนรู้อะไรสักอย่างฉันก็ต้องมีต้นทุนในเรื่องการเงินนะคะคุณก็จะเป็นคนที่ตอบโจทย์ในเรื่องเกี่ยวกับมีต้นทุนชีวิตที่มีในเรื่องเกี่ยวกับระบบระเบียบในแง่ของการจัดการการเงินของคุณได้ด้วยนะคะนี่คือเป็นจุดที่ ดีของคุณนะคะคุณจะทำอะไรคุณจะไม่ได้แบบว่าทำแบบขอไปทีอะนะคะทำด้วยความรอบคอบมีสตินะแล้วก็มาดูซิว่า สิ่งใดที่คุณทำแล้วรู้สึกมีพลังไพ่ใบนี้กำลังบอกว่าพลังของคุณเกิดจากการเอาจริงแหละฉันถือดาบแบบ มั่นคงอะไม่ได้แบบเอ็นเอียงเท่าไหร่นะคะอาจจะไม่ตรงเด่งไม่ตรงดิ่งนะไม่ตรงดิ่งแบบเหมือนไพ่ของหนึ่งดาบเนาะแต่อาจจะมีเอียงบ้างเล็กน้อยแต่ คุณตัดสินใจไงพลังของคุณคือการที่คุณตัดสินใจ ที่คุณจะ เอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้คุณไม่มาเล่นๆน่ะเวลาที่คุณมีพลังคุณไม่ได้มีพลังจากการที่คนอื่นเข้ามากระตุ้นคุณน่ะคุณก็สามารถที่จะกระตุ้นตัวเองได้ด้วยนะคะนี่คือเป็นราชาถือดาบมาดูกับใบที่3สำรวจความสามารถที่คนอื่นเห็นเราอะตอนนี้บางคนรู้ตัวเนอะว่าเราเก่งอะไรแต่บางครั้งความเก่งของเราอาจจะไม่ไปทัดใจใครก็ได้ บางคนอาจจะมองคุณว่าคุณเก่งในเรื่องนี้แต่คุณอาจจะไม่คิดว่าเฮ้ยเขามองเราในมุมนี้ด้วยนี่คือเป็นมุมที่ไพ่กำลังบอกว่า สิ่งที่จะมาสำรวจความสามารถที่คนเขามองคุณอะ ที่เขาเห็นคุณอะว่าคุณเป็นคนอย่างไรนะคะคนรอบข้างมองเห็นคุณเป็นอย่างไรโอ้เป็น The Lover เห็นไหมคุณเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะคะใครเห็นก็รู้สึกรักคุณเป็นคนที่มีความรักความเมตตาเห็นอกเห็นใจกับผู้อื่นนะคะไม่ว่าจะเป็นเพศเดียวกันหรือเพศตรงข้ามนะคะนี่คือเป็นสิ่งที่คนเขามองเห็นคุณนะอ่ะมาดูกับ ชุดสุดท้ายนะคะก็คือ ชุดสุดท้ายนี่คือเป็นการวางแผนชีวิตของคุณโอ้โห แหมไพ่ใบนี้นี่คนที่เข้ามานี่ไม่ธรรมดานะเป็นทั้งราชาและราชินีไพ่ The Emperor ไพ่แห่งการปกครองนักควบคุม มีทิศทางในการวางแผนที่ชีวิต ไม่ได้ล้อเล่นกับชีวิตอะ ถ้าฉันจะเอาจริงเอาจังอะไรอะฉันมีระเบียบแบบแผนสามารถที่จะปกครองตัวเองได้แล้วก็สามารถที่จะปกครองคนอื่นได้ถ้ากรณีคนที่แบบมีทีมเวิร์กหรือมีอะไรคุณเป็นคนที่นักปกครองนักดูแลจัดการบริหารได้ดีนะคะนี่ก็คือเป็นสิ่งที่ไพ่กำลังมาสะท้อนกับจุดแข็งของคุณนะวันนี้ใครดูคลิปนี้แล้วก็ขอให้ น้อมรับกับคำทำนายดูแล้วเป็นอย่างไรก็ฝากคอมเมนต์เป็น กำลังใจให้แม่หมอด้วยแล้วกันนะคะ